ลาวัน พร้อมใจกันสร้างสรรค์ขึ้นมา แกะลวดลายให้สวยงามตาวิจิตรนักหนาฝีมือทางบ้านเรา เทียนพรรษาแห่เทียนเข้าพรรษาวันรวมเทียนมาสืบสานข้างกลางเหนือกลางใต้สายพันธุ์ทุกพงเผ่า รวมเต้าโฮมแห่เสิงงานบุญเสียงพิณเฮาฮาเสียงพิณเสียงพิณเฮาฮาเสียงแคนเฮาฮาเสียงแคนเสียงแคนเฮาฮาเสียงกลองเฮาฮาเสียงกลองเสียงกลองเฮาฮายาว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 แห่เสิงงานบุญ องค์ที่มูลความอดุลให้คุณเคืองเหลืองอารามงดงามทั้งเมืองกระเดื่องเรื่องลือผลงานประเพณี โอ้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  โอ้ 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 ต้นเทียนปีกลายลวดลายแต่งเรา ของปีนี้ทุ่มเทมาอย่างดี เพื่อคุ้มเราประชาชนสามัคคี รางวัลความดีชื่นใจสักคราเข้าพรรษาแห่เทียนเข้าพรรษา เข้าพรรษาแห่เทียนเข้าพรรษา กรกฎาวันงานบูชา ธิดาเทียนงามเหมือนนางฟ้าขบวนแห่เรื่องร่างลีลางามงา ก่อนงามงามผู้สาวก่อนงามงามย้อนงามงามผู้สาวย้อนงามงามก่อนงามงามผู้สาวก่อนงามงามย้อนงามงามผู้สาวย้อนงามงามประชาชนล้นหลาม งานบุญแห่เทียนโอ้ เข้าพรรษากรกฎาวันงานบูชา ธิดาเทียนงามเหมือนนางฟ้าขบวนแห่เรื่องรันลีลางามงามฟ้อนงามงามผู้สาวฟ้อนงามงามยอดงามงามผู้สาวยอดงามงามฟ้อนงามงามผู้สาวฟ้อนงามงามยอดงามงามผู้สาวยอดงามงามประชาชนล้นหลาม งานบุญแห่เทียนโอ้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 
สุดงามตา ปฏิมากรรมทองเหลืองบ้านบิง สนุกยอดยิ่ง สากเมืองกระโทกโชคชัย ดังไปทางแผ่นดินต้องได้ยินชื่อบ้านกระโทก ดังไปทางแผ่นดินต้องได้ยินชื่อบ้านกระโทกใครไปมีชัยมีโชคต้องไปกระโทกอำเภอโชคชัย กระโทกอำเภอโชคชัย ใครใครละก็มักได้ยิน ชื่อดังไปทางแผ่นดินเป็นแดนดินหลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์ หลายคนไปบนไปไหว้มักจะได้สมอย่างใจคิด ที่นี้มีพระศักดิ์สิทธิ์ท่านสถิตอยู่วัดนอกโชคชัยท่านสถิตอยู่วัดนอกโชคชัย เมื่อยามจะเข้าพรรษาก็ถึงคราจะประกวดต้นเทียน ที่ว่าเป็นพวงมีกระโทก ก็ต้องมีเนื้อไก่กระทง เครื่องในตับไตใส่ลงหัวควันขมงหอมชุยส่งกลิ่น เครื่องเคียงถั่วงอกมะนาวพริกจะใส่ไข่ดาวคลุกเคล้าแล้วกิน อร่อยจนถึงกลิ่นต้องมากินที่กระโทกโชคชัยต้องมากินที่กระโทกโชคชัย
พระเถระจึงใช้สามเณรน้อยไปตามมาแต่เมื่อสามเณรน้อยไปตามแล้วไม่เห็นมีพระอยู่แค่คนเดียวเห็นแต่งูใหญ่หรือว่าพญานาคราชนอนขดอยู่เต็มห้องด้วยความตื่นตระหนกตกใจกลัวจึงวิ่งมาบอกพระเถระ เรื่องนี้ทราบไปถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสว่าท่านเป็นสัตว์เดรัจฉานมีจิตใจ
ไปกินขนม โชคชัย
ขอบคุณในความตั้งใจของท่านพระครูท่านที่เคารพ นะครับที่เราร่วมตัวขบวนเทียนพรรษาของวัดใหม่ วัดศรีพุทธ นะครับ ขอบคุณพี่น้อง ผู้มีเกียรติท่านที่เคารพ ที่ตั้งใจในการสร้างสรรค์งานเทียนพรรษาเป็นปี นะครับปีนี้ปี 2568 นะครับเป็นปีที่ทางวัดใหม่ก็ได้ร่วมอนุโมทนาด้วยการแห่เทียนพรรษามาก็โดยเวลาประมาณ 2 โมงครึ่งนะครับหลังจากค้นพบว่าหมู่บ้าน ในเขตวัดศรีพุทธารามทำบุญส่งท้ายสงกรานต์เสร็จนะครับเราก็มารวบรวมพลังความรักความสมัครสมานสามัคคีของชุมชนคน วัดศรีพุทธารามนะครับ นำเทียนพรรษามาร่วม ประกวดแข่งขันกับการแห่เทียนศาสตร์ศิลป์ย่าโมในงานประเพณีของ เทศบาล นครราชสีมานะครับเราก็มาทำอาหารกินกันที่วัดศรีพุทธารามนะครับแล้วรถประชาสัมพันธ์ขยับรถเทียนขยับมาครับ นะครับรถเทียนขยับมาขอเรียนเชิญทีมช่างนะครับขอเรียนเชิญทีมช่างของวัดศรีพุทธารามเข้าสู่ตอนนี้นะครับเชิญครับ ครับกระบวนที่8ตอนนี้เป็นกระบวนเทียนของวัดศรีพุทธารามนะครับขอ รถประชาสัมพันธ์ขยับไปครับขยับนะครับ ครับขอความสุขขอความสวัสดีนะครับจะมีแต่คณะกรรมการ ผู้ตัดสินนะครับการแห่สาขอบคุณครับขอบคุณวัดศรีพุทธารามขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านที่ให้ความกรุณา เอานะครับเทียนของวัดศรีพุทธารามครับได้เดินทางมานะครับผ่านคณะ นะครับคณะกรรมการนะครับบอกว่า ครับ ชาวทีมช่างของวัดศรีพุทธารามก็ได้ทำการ ดูแลและดูแลสาระของเทียนบุญต่างๆนะครับ จนสำเร็จตามวัตถุประสงค์นะครับขอบคุณของคณะกรรมการทุกท่าน
ทีมช่างเทียนเชิญด้านหน้า
ขอบคุณพี่น้องขอบคุณท่านผู้เกียรติท่านที่เคารพ นะครับด้านหน้า มองดูมี
อำเภอพิมายประจำปี
ครับมีวัดอะไร
ขบวนเทียนวัดสะเพลงในปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการด้วยความยาวกว่า
วัด ขอบคุณพี่น้องขอบคุณท่านผู้เกียรติท่านที่เคารพที่ได้
16.5 เมตรกว้าง
ร่วมด้วยช่วยกัน
3.5 เมตร และสูงถึง 5.1 เมตร โดยมีการออกแบบและหล่อเทียนด้วยแรงศรัทธาและความตั้งใจจากช่างเทียนและชุมชน ซึ่งถ่ายทอดเรื่องราวที่มีความลึกซึ้งทั้งทางพุทธศาสนาและวรรณกรรมไทย เรียงเรื่องราวจากด้านหน้าไปยังด้านท้ายของต้นเทียนดังนี้ ส่วนด้านหน้า เริ่มต้นด้วยฉากรามเกียรติ์ตอนสอนพระมาศซึ่งเป็นตอนสำคัญที่พระรามแผลงสอนเพื่อยับยั้งอิทธิฤทธิ์ฝ่ายยักษ์ บนยอดของช้างเอราวัณมีผืนผ้าคลุมลวดลายประณีตที่เปรียบเสมือนชัยภูมิอันสูงส่งของกษัตริย์และนักรบ ฝั่งล่างของช้างจะมีหนุมานกำลังทะยานขึ้น เสริมพลังแห่งความจงรักภักดีและความกล้าหาญ ส่วนกลาง ถ่ายทอดเรื่องราวพระมหาชนก พระโพธิสัตว์ที่ทรงภาคเพียรและอดทนต่อการเดินทางในมหาสมุทรสื่อถึงการไม่ย่อท้อในชีวิต บริเวณนี้ประดับด้วยสรรพสัตว์แห่งท้องทะเล เช่น พญานาค เต่า ปลามัน และอู เป็นองค์ประกอบเสริมสร้างความสมจริงของฉากธรรมชาติกลางสมุทร ตรงฐานกลางของต้นเทียนจะเป็นพจน์สิริตั้งอยู่บนเนินเขาแก้ว ซึ่งความยาวกว่า 16.5 เมต กว้าง 3.5 เมตร และสูงถึง 5.1 เมตร โดยมีการออกแบบและหล่อเทียนด้วยแรงศรัทธาและความตั้งใจจากช่างเทียนและ